สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน อันนี้สิเป็นนกกระทาเนาะพี่น้อง พ่อบ่าวจอนเพิ่นจะเฮ็ดในใส่เหี้ยวบ่ได้อยู่บ้านแล้วเพิ่นก็ให้ลูกชายเพิ่นเอามากินเนาะ มันตายแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นก็ สิทำการครัวแล้วก็ลาบบ่ คือไก่นี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นสิลาบกินเนาะ ของแซ่บเลยได้พี่น้องเอ้ย
ลาบแซ่บนะ
อันนี้ก็ เป็นอาหารบ้านนอกของนาเขาเนาะพี่น้องเอ้ย ก็
ลาบแบบหนึ่งนะ
กินไปจังซี่แหละเนาะ
จะเห็น
ระหว่างที่พ่อเพิ่นคั่วหนุกเนาะพี่น้องคั่วหนุกสิ ลาบข่อยก็สิมาหาเก็บผักพี่น้อง ผักที่พ่อเพิ่นปลูกนั่นแหละ ในนี่ก็สิมีผักกาด ผักเสี้ยนพี่น้อง แล้วก็ผักซี ผักบัวเนาะแล้วก็ผักเสริมอยู่เล็กน้อยข่อยก็สิมาเก็บเอาผักกาดแล้วก็ ผักเสี้ยนไปคั่นส้มน้ำแล้วก็เก็บไปกินกับลาบนกน้ำผักกาดหั้นเนาะผักเสี้ยนก็สิเก็บไปคั่นส้มน้ำพ่อเพิ่นว่า ให้ทอนเลยเพราะว่ามันถี่กันโพดเนาะ ทอนไปคั่นส้มเลยเพราะว่ามันถี่กันย้อนเอานะพี่น้องเอ้ยให้มันห่างๆนี่ผักกาดก็คือกัน แล้วหวานบ่ได้เหิงใหญ่ไว้อะลิพี่น้อง อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรามาเฮ็ดใส่บ่อนคอกงัวบ่อนมีขี้งัวมันสะลงมาเนาะนี่ดินะบ่อนคอกงัวบ่อนงัวนอนทอแต่เอาน้ำมาหดมันซื่อๆมันก็งามเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ไว้อีหลีเด้อนี่ บ่หันยังเราเฮ็ดบ่บ่ได้เฮิงหั่นนี่นี่พี่น้อง มันถี่ข่อยก็สิย้อนเอาดึงทอนขึ้นมาเนาะค่ะมันห่างงัวใส่เด็ดเด็ดเด็ดเอา ผักเสี้ยนนี่ก็เห็นว่าจังสิก็ เริ่มดอกแล้วพี่น้องพ่อมันก็เลยว่าให้เอาเมื่อคั่นส้มกินข่อยก็ซึ่งข่อยก็มักลายส้มผักเนาะก็สิเมื่อคั่น ผสมกันก็ได้หรือว่าคั่นคนละอย่างก็ได้นี่แหละ ส่วนผักซี่บ่ใหญ่ไว้ปานใดหว่านพร้อมกันแต่ก็ยังน้อยอยู่พี่น้อง เก็บผักก่อนพี่น้องเอ้ย ลายอีหลีเนาะ ผักปลอดสารพิษพี่น้องใส่ฝุ่นขี้งัวเนาะ หาทอนเอาหม่องมันถี่ๆพี่น้อง มันสิได้ต้นใหญ่ๆเนาะ
นี่มันหมาก ลงห่างโทนเอาจะมา ไปเพื่อโทน หมากเอาไหน เดือน6เอาพึกที่อีก ฝนตกใหม่
ก็ในเก่าไปไกลแล้วเนาะ ผักพายก็มีที่สนามเขียนขายนี่ เก็บผักเสียนมาหาขั้นส้มพี่น้อง
มันถี่โพดพี่น้องเอ้ย
ดึงขึ้น มันถี่ต้องถอนเนาะ
มันจะถอนถึงหาก
ถอนทั้งห้างหาย้อนมึงได้มันถี่ ผักกาดเขาก็เก็บพอได้บักลายเลยเนาะ ทำอย่างอีกบรรณาจังมาเก็บพี่น้อง งามค่ะกะลีเนาะนี่ ผักซีก็หว่านพร้อมกันบ่แต่มันบ่ใหญ่เนาะ
เออผักชีมันใหญ่ยากเลย
มันใหญ่ซ่า ผักนี่ไวไว เพิ่นว่าเก็บผักบ่ให้เอาแค่แขนศอกอันข่มกับหัวเข่าเนาะพี่น้องหรือว่าบ่ให้ข่มหัวเข่าแขนศอกอันเอาไปอันน่ะหัวเข่าก็บ่ได้ บ้งมันมากินเพิ่นว่ามากินผักเหี่ยนเบิดเนาะ
พี่ข้างนี้ พอแล้วทางนั้นมันห่างเลย
ทางใด อันนี้บ่ที่ ส้มผักกัดมักพริกข่อยรสมากมักพี่น้องเอ้ย กัดมักพริกดิบเนาะ อันนี้ก็สิเป็นซีนนกกระทาเนาะพี่น้องพ่อเพิ่นก็ผัก แล้วก็ลวกน้ำร้อนไปรอบหนึ่งแล้วก็สิลวกอีกรอบซองให้มันสุกๆกะคักเนาะ ว่าแม่เพิ่นว่ามื้อนี้อยากกินแบบว่า ใส่เอาน้ำลวกเอานะบางมื้อก็แบบว่าปิ้ง ทั้งเถื่อเนาะแบบพวกนูพวกอิหยังก็ปิ้งมันสุกแล้วก็จังมาผัก แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดแบบลวกน้ำร้อนเอา น้ำเดือดๆลวกสองรอบพี่น้องให้มันสุกเนาะ นกกระทานี่บ่ได้กินง่ายๆได้พี่น้องเอ้ยแถวบ้านข่อยนี่บ่มีดอกเนาะ อันนี้ก็เป็นปู่ของข่อยแหละเพิ่นได้มาเพิ่นก็เลย มื้อนี้บ่าวจอนเพิ่นมาเพิ่นก็เลยเอาให้มากินเนาะ อันนี้สิเป็นหม้อที่เพิ่นต้มเครื่องในมันเนาะพวกกระดูกกระดิกมันเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่ปลาแดกลงไปน้ำนิดหนึ่ง น้ำที่เพิ่นลวกเมื่อกี้นี่เพิ่นก็เอาน้ำนี่กับพี่น้องลวกลวกแล้วก็เทใส่หม้อต้มคือเก่าเนาะ ของแซ่บเลยได้พี่น้องอาหารป่านี่ แถวบ้านเฮาก็ว่าสิเลยเนาะ ก็กินไปสิเลยพี่น้องเฮิงๆได้กินเทื่อหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ พ่อเพิ่นก็เอาเนื้อนกกระทาไปคั่นส้มบักนาวพี่น้อง เป็นผักหอมซอยไว้เนาะ ค่อยก็สิจี้มักพริกก่อนพี่น้อง จี้มักพริกแห้งใส่ ตอนนี้พ่อเพิ่นก็ปรุงเลยเนาะพี่น้องใส่แป้งนัวลงไปเลยเนาะแล้วก็ผักหอม หลังจากที่คั่นน้ำบักนาวแล้วน้ำที่เพิ่นใส่ก็ สิเป็นน้ำต้มมันเครื่องในนกกับน้ำต้มปลาแดกอะไรพี่น้องเพิ่นใส่ปลาแดกน้ำเนาะ
เขายังไม่ได้กินข้าวได้
แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ข้าวคั่วลงไป
มันท้องหู
ลาบนกกระทาพี่น้องข้อยบ่ได้กินนกกระทาหลายปีเลยเนาะ เพราะมันบ่ค่อยมีแถวบ้านข้อยก็ได้ มันโคกบ่กว้างอะนะพี่น้องเอ้ยมันมีแต่ป่าอ้อยป่ามิกกับเจ้า กินกับผักกาดน้อยพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วเลยพี่น้องลาบนกกระทาของเฮาก็บ่ได้เบิดเท่านี้ดอกพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เมื่อวาน
ก็แบ่งไว้น้ำเนาะยังกินบ่เบิด
เมื่อวานก็กิน
อันนี้สิเป็นผักกาด
มากินอ่าเฮ้ย
ผักกาด หื้นขึ้นดังเด้พี่น้องเอ้ยที่เฮาเก็บมาเลยเนาะ แล้วก็มีน้ำต้มไว้สดน้ำพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อ
ไปดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ข้าวเที่ยงแต่ว่าใกล้สิค่ำ
สวัสดีพี่น้อง ข้าวเที่ยงเด้อ
กินข้าวบ่ายเลย
กินข้าวบ่ายกินข้าวเที่ยง
มันแม่นเที่ยงแล้ว
กระปูกระปูกระปูมัน
เลยเที่ยงมาดนเลย
ลาบนกกระทา
ของแซ่บพี่น้อง
กระปูไข่เต็มท้องเลย
ผู้ใครฮะไข่เลย ก็เป็นอาหารป่าแซ่บรสนะพี่น้อง ผักกาดเข้ากันครับ
แล้วคนกำลาบเข้ากันเนาะ
มันบริพื้นบนเนาะ ตัวมันใหญ่กว่าพื้นกว่านี้
ยังบ่ใหญ่
โอเค
ยังบุแข็งเนาะ
อ๋อ
เอามันใหญ่นี่กินน้อยหนึ่งก็ป้าต้องขึ้นรูดละ
มันใหญ่กันใหญ่ต้นไทดัง
สดน้ำต้มน้ำพี่น้อง เลี้ยงเข่าพออยู่ดอกคนกินสี่คน เดือ แม่เพิ่นกินข้าวกับมังหอยเดืออะไรเพิ่นอิ่มเนาะ หอยเพิ่นเอามาจากบ้านนั่นแหละ
เรากินบัวลายครับ
แต่แล้วก็กินข้าวหน่อยหนึ่งนะพี่น้องกินข้าวบ่ค่อยแซ่บเนาะเพิ่นกินกับมังหอยแล้วเพิ่นก็ยาละ
มาห้อยหน่วยหนึ่ง
บ่ หอยหน่วยหนึ่งกินข้าวฮะ กินน้อยหนึ่งก็อิ่มแล้วบ่คนกินข้าวบ่ค่อยแซ่บนะพี่น้องกินหยังก็แบบว่าบ่แซ่บหั้นนะเนาะ
โอ้มันกิน โอ้มันกินสองอัน กินเล็กน้อยไป
กินผู้ดีหยั่วเข่าลงคอ หิมอยู่
ปิ้งย่างเอามาจากแซ่บ
เบาเล่าเพิ่ นกินข้าวก่อนแล้วเนาะเพิ่นก็เลยบ่อยาก
หอยเดือปิ้ง ย่างเอามาจากแซ่บเอาต้มแล้วเอา มาจิ้มเอาหัวมันออก
ย่างแล้วไปก้อยค่ะบ่
บ่ย่างกินนี่กินแกง
เรามากระพุดได้มาฮะ
ย่างข้าว
หอยค่ะบ่ มันบ่ได้แยะบ่ขี้มัน
อืม บ่ได้แยะเนาะ
หัวมันแงะได้นำ ยังแซ่บแล้ว
อืม
ก็กลับเป็นมัน
อืม
มันกินนะ
จิ้มออกเกลือเกลือปิ้งนัวมา
จิ้มแล้วจังมาย่างบ่
ย่างมัน อืม
เก็บเพิ่น
ผักกระดังดำอยู่
เพิ่น
เบื่อหอย
จักว่าต้มหอยบ่สุกเนาะตัวนั้น
นี่หมูมันเป็นอย่างเลย
อดเลิกแล้วใช่ไหม
ใครเมา
หอยค่ะ
เติบเนี่ย
คืออุ่นหยด
หมดคักบ่คักบัวบัวบัวเนาะ
ชุกมันเป็นอย่างได้ของหอย
คืออุ่นหยดดูนะ
หอยจุกผัดบ่ได้เป็นแนวนั้น พากันกินมังหอยยันพากันเบื่อมังหอย หอยนาต้ม ยันต้มบ่เฮิงเนาะว่ายังดอกสุกอยู่ดอก
มื้อนี้แห้งบดมื้อนี้
แห้งหนาวค่ะบ่มีแดด
มันนี่หาหน้าพวกเราล้มแหง
ว่านเห็นแดด
เมื่อวานนี่ใครเนี่ยจักหน่อย
นอนตากลมหูว่าเอาเต็นท์มากลาง มันฮือบ่เป็นฮือกันเลย
อ้าวพี่บ้าเฮ้ยยังไม่หย่าหนาว
กะกลางมันนั่นแหละเนาะอยากนอนก็กลัวปึ๊บ
หย่าหนาวเฮ้ยยังเหอะ
ยันลมพัดอันนี้ค่ะ
เจ้าอยากนอนก็นอนไป
เอาหมอนใส่บ่หนาวแบบเอ้ยเจ้าก็เอาหมอนเอา ฉันนอนเจ้าไปใส่
เอาบ่อยากนอน
เจ้าก็อุ่น
นอนตากลมอยู่ในเกยนะ ปกมัดหนาผมเสื้อใหญ่ๆแล้วผ่าเสื้อกันหนาวแล้วผ่า
เดี๋ยวหันเดียวนี่บ่ละ
นอนให้ลมพัดวูวูอยู่วะ
เอาเสื้อเอาหมวกเสื้อกวม
นอนทำทีเดียวเรียนเสร็จยัง
กวมหัวเอาหมวก
นอนก็เจ้า
นี่คณะ ผมมาหามายังก็เรียวบ่ ไอ้อันก็ในตู้
เบิด
เอามาเหยียบคอก็บ่เห็นเนาะ
กลางนอนเราไปอุ่นๆเลย
ที่กลางคือแหลนนอน
ลมมันบ่เข้า
โอ้
ก็อย่าฮุบมันวิดยามหนาวจังฮุบ
มันมืดเดียวบ่เห็น หมาเห่าเลยบ่ได้คอยเพียงบ่
ทางนี้บ่มีแดดเลยมื้อนี้
บ่ได้เยื้องไผเบิ่ง
อาศัยว่านอนนามาเห่าก็ได้เห็นเนาะ นอนบนโล่งๆ
ลูกเดียวเงยคอบ่
มุมก็มานอนเมื่อคืน
มาแล้ว
ยันว่ามันเห่า
ว้าวหวานเด้
มันเสียงเห่าเมื่อคืน
พวกคนบ่ดีนะ
เห่าอยู่นานนะ
บ่เห่า
จะบ้าชาแก้
บ่เห่า
แต่มันเอาขลายไปต้มเป็นเตียง
อุ่นอ่ะ
รถบ่เห่ามันบ่ไป
อีดุยเด้มัน ห่มผ้าห่ม
มานอนเมื่อคืนนี่แหละ
บ่เห่าเคย
มันก็นอนคืนอยู่แล้ว
มันจะเก่าอ่ะ
เห่าอยู่พุ่น
คืนวานอยู่พุ่นเห่าเมื่อคืน ถ้าเข้าเพียง
หน้าใกล้ทางแล้วก็เป็นตาย่านได้
มาน้อยมาเล็กจะเห่าจะฟ้า
อืม
เรื่องหาภัยบ่เห็นเอา
เดี๋ยวหาภัยคนบริเห็น
อะไรเห่าพี่บ่จักนะ
โจรมานะความมืด
พอ เลือกคืน
คำพวกโจรพวกอันนั้นเดี๋ยวเขาบ่เปิดไฟได้ ยันคนอยู่ มื้อที่แรกพี่น้องเอ้ยเลี้ยงมาลายกับ นอนไห้นอนนาเนาะเวลาเฮานอนกลางคืนก็อาศัยว่าพอได้เฮา เฮ็ดให้เฮาฮู้เมื่อแล้วก็ฮู้ว่ามี อิหยังมาเนาะ เฮ็ดให้เฮาฮู้ตัวเฮาก็ลุกมาส่องเบิ่งนะ ตอนนี้ก็กินอิ่มเลยเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เนาะ